ณเวลานี้นะครับ ไต้หวันมีสัตว์เลี้ยงใหม่เข้ามาหนึ่งตัวนะครับ ไต้หวันมีสัตว์เลี้ยงใหม่เข้ามาหนึ่งตัวนะครับ เผื่อเพื่อนๆเอาไปอัปเดตกันเป็นสัตว์เลี้ยงประเภทอะไรรับชมกันนะครับ เป็นสัตว์สีขาวเกรดเดียวกับสลามกับกระต่ายนะ ก็ไม่น่าจะว้าวเท่าไหร่ คิดว่าน่าจะเฉยๆ เพราะ อีโว ก็ไม่ได้ด้วย เมื่อมัน อีโว ไปได้ก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงของสายฟรีนะครับ เนาะ สายฟรีสายเติมเนาะ อะไรอย่างนั้น มันเป็นเกรดเกรดต่ำสุดอะนะครับ เอามาดูกันหน่อยดีกว่าว่าเจ้าตัวนี้มันบวก status main คืออะไร skill ทำอะไร แล้วก็อะไรยังไงบ้างนะครับ มันเป็นตัวกิจกรรม Mooncake อ่ะ เออกิจกรรมไหว้พระจันทร์นะครับ ของทางด้านไต้หวัน ชื่อสัตว์เลี้ยงว่าเป็นกระต่าย Moonlight นะ Moonlight Rabbit นะครับ แล้วก็ตัว skill ของมันนะครับ จะลดพลังป้องกัน physical กับ magic ของศัตรูลงนะครับ แล้วก็จะทำให้เป้าหมายเนี่ยยกเลิก hiding นะครับ ยกเลิกหายตัวนะ ฉะนั้นเป็นตัวขุด อ่า meta Rogue ใช่ไหม ก็จะมีกระต่ายตัวนี้ไว้สลับแน่นอน คิดว่าไว้ขุดนะครับ ขุดขึ้นมาเลยนะ แล้วก็ในส่วนของ skill เป็นธาตุอะไรนะครับ เป็นสายธาตุดิน มีเพิ่มธาตุดิน Earth Enchantment Earth Attack เหมือนกับลิงอ่ะ ให้คิดซะว่าเป็นลิง เป็นตั๊กแตนล็อกเกอร์นะครับ โอเคเนาะ ตามนั้น แล้วก็ base stat มีอะไรบ้างนะครับ มี Max เอช พี มี P Def M Def มี M Damage Reduction P Damage เป็นสายป้องกันเลย สายป้องกันธาตุดิน เออ จบ สายป้องกันธาตุดินครับ อ่า ประมาณนี้นะ กระต่าย ทีนี้ถามว่าตัวนี้จะมี Impact มาพูดถึงความเห็นของผมหน่อยแล้วกัน ถามว่าตัวนี้จะมี Impact กับเซิร์ฟ ซี ไหม คิดว่าถ้า meta ณ ปัจจุบัน meta ที่ผ่านมาแล้วกัน ดับเบิลยู โอ ซี ซีซั่นที่สี่เนี่ย มันมี Rogue มันมีอะไรแบบนี้ที่มันหายตัวแล้วค่อนข้างจะได้เปรียบชาวบ้านชาวช่องเขาเนาะ ผมเชื่อว่าน่าจะมีครับ Impact ถ้ายังเป็นแบบนี้อยู่ meta ยังเป็นแบบเดิมอยู่ยังไม่เปลี่ยนไปไหน มันเอาไว้สลับเพื่อขุดแล้วค่อนข้างน่าจะดีอ่ะ ผมคิดว่านะ เอาไว้สลับเพื่อขุดเท่านั้น แค่นั้นเลย เหมือนสลามอ่ะ สลับเอาไว้อม ใช่ป่ะ อันนี้ก็สลับไว้ขุด จังหวะไล่ Rogue อยู่ Rogue วิ่งหนีอยู่ปุ๊บ สลับกระต่ายมาขุดปุ๊บ แล้วก็สลับออก น่าจะอารมณ์นี้นะ เหมือนกับสลามเวลาเราจะไปตีหินตีบ้านตี จี วี จี ก็จะเปิดสลามอมอมใช่ไหม อารมณ์คล้ายๆกัน แล้วก็สลับออก อืม มีแค่นี้หน้าที่ แล้วก็ได้ยังไงวิธีก็คือมันอยู่ในตลาดกลางด้วยนะไอ้กระต่ายเนี้ยน่าจะทำกิจกรรมแล้วก็จะได้สุ่มนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแหละนะครับ อารมณ์นั้น นี่ฮะตัวละสี่แสนเอง แล้วก็ราคาลงเรื่อยๆ มีอยู่ เก้าสิบเก้า ตัวบวกๆนะครับ ไม่น่าจะมีใครเอาเท่าไหร่ เพราะว่ามันเป็นสัตว์เลี้ยงสำหรับ เค วี เอ็ม โดยเฉพาะนะครับสำหรับกระต่ายหมายจันทร์อ่า ประมาณนี้ ราคาลงเรื่อยๆ ก็น่าจะไปสุดที่สลาม เช่นเดียวกัน แต่เซิร์ฟซีผมไม่ทราบว่าราคาจะเป็นอย่างนี้ไหม แต่ก็น่าจะใกล้ๆเคียงกันนะ เพราะว่ามันไม่ได้ว้าวเท่าไหร่ มันมีดีที่ขุดไว้สลับ โอเค จบ